สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Pet Life Talk ในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนาะเราก็อย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านะครับเราจะมาพูดถึงสายพันธุ์ของแมวกันนะครับว่าเป็นสายพันธุ์อะไรบ้างมีสายพันธุ์อะไรบ้างและวันนี้นะครับผมก็จะนำสายพันธุ์สายพันธุ์หนึ่งที่ได้รับความนิยมมากในประเทศไทยนะครับรวมถึงประเทศอื่นๆด้วยนะมีความน่ารักที่เป็นเอกลักษณ์ที่ใบหูนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยสายพันธุ์เนี้ยผมเองเลี้ยงอยู่ด้วยนะครับนั่นก็คือสกอตติชโฟลด์นะครับผมก็วันนี้เราจะมาพูดถึงลักษณะนิสัยท่าทีหรือประวัติความเป็นมาของน้องกันนะครับว่าน้องเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงลักษณะนิสัยของน้องเนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวทุกคนมาฟังพร้อมกันนะครับผมกับตอนที่มีชื่อว่า เจ้าเหมียวหูพับ กับสกอตติชโฟลด์ครับ โอเคครับผมประวัติความเป็นมาของน้องก่อนเลยแล้วกันนะครับก็ถือกำเนิดนะครับที่ประเทศสกอตแลนด์นะครับจากคนเลี้ยงแกะที่มีชื่อว่านายวิลเลียมลอสในปีคริสตศักราช 1961 เนี่ยโดยนายวิลเลียมพบแมวตัวหนึ่งนะครับในโรงนาของเพื่อนบ้านที่มีลักษณะหูพับและมีสีขาวทั้งตัวโดยบังเอิญนะครับก็คือเขาทำนาอยู่นี่แหละแต่ว่าไปพบที่บ้านของเพื่อนบ้านนะครับ ซึ่งแมวตัวนี้เนี่ยเป็นของเพื่อนบ้านเขาที่ชื่อว่าซูซี่ นายวิลเลียมสนใจซูซี่เป็นอย่างมากเลยนะครับณตอนนั้น เมื่อสนใจใช่ไหมเขาก็แล้วซูซี่เนี่ยมันก็ท้องจนมีลูกออกมานะครับมีลักษณะหูพับเหมือนกันนายวิลเลียมเนี่ยจึงขอซื้อจากเจ้าของหรือเพื่อนบ้านที่เขาไปเจอแมวเนี่ย แล้วนำมาเลี้ยงที่บ้านโดยตั้งชื่อแมวที่เอามาที่เป็นลูกของซูซี่นะครับชื่อว่าสนุก เมื่อโตขึ้นนะครับนายวิลเลียมจึงนำมาผสมกับสายพันธุ์ British Shorthair จนกลายเป็นต้นกำเนิดของสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์นั่นเองครับ ก็พูดง่ายๆนะครับผมเกิดจากแมวตัวหนึ่งที่ชื่อซูซี่ในประเทศสกอตแลนด์นะครับในโรงนาด้วยนะตอนนั้นเอาจริงๆถ้าเราตอนนั้นเราเจอแมวหูพับเราคงก็ตกใจเหมือนกันเนาะถ้าเป็นประเทศไทยถ้าพูดถึงประเทศไทยแล้วก็ คนก็อาจจะบูชาแล้วกันเนาะถ้าตอนนั้นอะเรายังไม่เคยเจอแมวหูพับมาก่อน ผมเชื่อว่าคนไทยเอามาบูชาหรือไม่ก็เป็นแมวอะไรลักษณะพิเศษแน่เลย เนาะแต่ว่าประเทศนี้เขาก็เก่งเนาะที่เขาเอามาขยายพันธุ์นะครับแล้วก็รู้จักเอาไปผสมกับ British Shorthair เพราะว่า British Shorthair เนี่ยเป็นแมวสายพันธุ์ที่อยู่นานกว่าสกอตติชโฟลด์เนาะแล้วก็มีลักษณะใกล้เคียงกันในปัจจุบัน ก็ British Shorthair ก็เป็นต้นกำเนิดของสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์เช่นกันนะครับ แล้วจากนั้นเนี่ยเขาผสมเสร็จใช่ไหมฮะก็เริ่มมีคนสนใจลักษณะแมวที่มีหูพับแบบนี้มากขึ้นนะครับแล้วจึงนำไปปรับปรุงสายพันธุ์มากขึ้นแล้วก็จนกระทั่งในปี 1966 เนี่ยนะครับก็ได้มีการตั้งชื่อแมวหูพับนี้ว่าสกอตติชโฟลด์นั่นเอง เพื่อนะครับเป็นเกียรติให้กับสถานที่ที่กำเนิดแมวสายพันธุ์นี้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่นั้นมาแมวสายพันธุ์นี้ก็ได้การยอมรับ ในวงกว้างอย่างรวดเร็วเลยนะครับและเป็นที่นิยมในคนรักแมวหรือคนเลี้ยงแมวจนถึงปัจจุบันเลยนะก็อย่างที่บอกเนาะมันลักษณะหน้าตามันน่ารักนะมันก็เลยเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะครับการหูพับเนี่ย ผมว่ามันก็เลยเป็นที่โดดเด่น ในสายตาคนเลี้ยงนะครับผม ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงลักษณะทางกายภาพของสกอตติชโฟลด์กันนะครับ ก็ง่ายๆนะครับผมแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยมีขนาดรูปร่างกระทัดรัดนะครับรูปร่างกลม เพศเมียเนี่ยมีน้ำหนักราวอยู่ที่ 2.5 ถึง 4 กิโลกรัมเท่านั้นนะ จะไม่ได้ตัวใหญ่มากนะ ในขณะที่เพศผู้เนี่ยมีน้ำหนักได้ถึง 5.8 กิโลกรัม เอาจริงๆ ถ้า 5.8 กิโลกรัมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่มากเนาะ มันก็เป็นแมวที่ขนาดใกล้เคียงกับแมวไทยเลยด้วยซ้ำก็แมวผมก็น้ำหนักประมาณนี้แหละ ไม่ได้เกิน 5 กิโล ไม่ได้เกิน 6 กิโลอะไร นะครับ จุดเด่นสำคัญเลยก็อยู่ที่ใบหูของเขานะ ที่มันจะมี 2 แบบเนาะ ก็คือแบบตั้งกับแบบพับ แบบพับเนี่ยก็จะเป็นจุดเด่นของเขาเลย ที่เป็นหูโฟนะครับ อีกทั้งขนาดของใบหูเนี่ยจะมีขนาดค่อนข้างเล็กเนาะ มีดวงตาที่กลมคล้ายนกฮูก ช่วงคอเนี่ยสั้น และมีจมูกสันโค้งกว้างรับกับดวงตาพอดี แมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยมันจะขึ้นชื่อว่าหน้าเหมือนนกฮูก ทุกคนลองสังเกตดูเวลาที่มันนั่งแล้วมันทำตาปื้อๆอย่างเงี้ยมันจะเหมือนนกฮูกมากเลย แมวผมตอนนี้เหมือนนกฮูกอยู่ตัวหนึ่งชื่อน้องรุกกี้นะครับ ก็น่ารักดีเนาะ แล้วก็ซึ่งบางตัวเนี่ยจะมี ปากโค้งได้รูปกับคางพอดีนะครับ จึงเป็นที่มาของ Smiling Cat นะครับผม ส่วนหางจะยาวรับกับหัว หางเรียวยาวนะครับ ปลายหางเป็นทรงมน เท้าทั้ง 4 ขามีลักษณะกลม ก็จะเหมือนมังคุดนะ <laughs> แมวพันธุ์สกอตติชโฟลด์เนี่ยครับจัดว่าเป็นแมวที่มีขนาดกลางนะครับ มีคอสั้นเมื่อเทียบกับสายพันธุ์อื่น โดยแต่เดิมแล้วเนี่ยสกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่มีขนสีขาว ตามแมวที่มีชื่อว่าซูซี่นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยสามารถพบได้หลายสีแล้วนะครับ และมีทั้งสกอตติชโฟลด์ขนยาวและขนสั้น ซึ่งเกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์นั่นเอง ซึ่งมันเกิดจากการพัฒนาสายพันธุ์มาเรื่อยๆนะ อย่างที่บอกในปี 1966 เนี่ยเขาก็เริ่มมีการพัฒนาสายพันธุ์ นอกจากผสมจากกับ British Shorthair แล้วก็ยังมีการพัฒนาไปผสมกับสายพันธุ์อื่น จนออกมาเป็นสกอตติชโฟลด์ในปัจจุบันนะครับ ที่มีทั้งขนสั้นและก็ขนยาวเนาะ มีคำอธิบายนะครับจากวงการ CFA นะครับผมได้แบ่งสกอตติชโฟลด์เป็น 2 สายพันธุ์จากลักษณะขน คือขนสั้นและขนยาวนะครับสำหรับสกอตติชโฟลด์ที่มีขนสั้นเนี่ยจะมีขนที่หนานุ่มและละเอียด ส่วนสกอตติชโฟลด์ขนยาว ถึงแม้ว่าขนส่วนบนนะครับบนลำตัวเนี่ยจะยาว แต่บริเวณใบหน้าและโคนขาเนี่ยจะสั้นกว่าบนลำตัวนะครับ ส่วนสีสามารถพบได้หลายสีเลย ทั้งในขนสั้นและก็ขนยาวเองเนาะ เดี๋ยวนี้ก็มีสกอตติชโฟลด์สีส้มแล้วนะครับ มีสีเทา มีสี บลูหลายสีมากเลยนะ ทุกคนลองไปหาดูกันได้ถ้าใครสนใจแมวพันธุ์นี้แล้วก็ แมวสายพันธุ์นี้นะครับ มีอายุเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 11 ถึง 14 ปีนะครับ ความสูงของเขาเนี่ยก็จะอยู่ที่ 10 ถึง 12 นิ้ว โดยลูกแมวที่เกิดมานะจะมีใบหูตั้ง เราอย่าเพิ่งไปตกใจนะ แมวที่เกิดมามันจะหูตั้งก่อนนะครับ และใบหูน้องแมวเนี่ยจะเริ่มพับลง จะเริ่มเมื่ออายุประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ หรือประมาณ 2 เดือนนะครับ ที่เขาบอกกันมาเนาะ ก็จะเริ่มพับลงแล้ว แล้วก็จะเข้าสู่การโฟลนะครับ แต่มันก็มี แมวที่เป็นหูดีดด้วยนะทุกคน มันก็จะ พับลงไม่สุดเนาะแล้วก็พับครึ่งเดียวเนาะอันนี้ก็ลองเลือกดูดีๆเพราะว่าแมวที่พับสนิทเนี่ยมันก็ค่อนข้างราคาสูงนะแล้วก็หายากด้วย ต่อมาเนาะเราจะมาพูดถึงลักษณะนิสัยของแมวสกอตติชโฟลด์กัน ลักษณะนิสัยของสกอตติชโฟลด์เนี่ยมักจะมีนิสัยที่สุภาพนะครับฉลาดและมีนิสัยที่ว่านอนสอนง่ายอีกทั้งยังสามารถปรับตัวได้ดีนะครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยแมวสกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่ชอบแสดงความรักมากๆพวกมันติดเจ้าของมากแต่ก็ไม่ได้รบกวนหรือทำให้รำคาญเท่าไหร่ อันนี้ผมยกตัวอย่างแมวผมเอง <laughs> น้องอลันนะครับ มันแสดงความรักเก่งมากเลยนะแล้วก็พวกมันติดเจ้าของมากก็คือติดผมมากเลยเวลาที่ผมนอนอยู่บางคืนเนี่ยผมพลิกตัวใช่ไหมก็จะไปเจอมันนอนข้างๆแล้วบางครั้งมันก็จะมาเลียหน้าผมเลยแบบ ก็รู้แหละว่ารักแต่ว่าบางทีเราก็ง่วงนอนจริงๆไม่ได้รังเกียจอะไรเลยนะชอบด้วยแหละชอบให้มันมาเลียหน้าเนาะมันเหมือนคิดถึงอ่ะเขาก็แสดงความรักกับเรา เราก็ชอบที่จะได้รับเหมือนกันถึงบางทีเราจะง่วงก็ตามเนาะ <laughs> คิดถึงน่ารักน่ารัก อย่างไรก็ตามเนาะแมวสายพันธุ์นี้เป็นแมว เหมือนกับสายพันธุ์อื่นๆเลยตรงที่มักเพลิดเพลินกับการเล่นนะและสามารถตอบสนองการฝึกได้ดีเลยนะครับใครที่อยากฝึกแมวสกอตติชโฟลด์ก็สามารถฝึกได้นะลองดูในเน็ตเลยวิธีการฝึกเป็นยังไงอะไรยังไงเนาะ พวกมันเนี่ยสามารถเข้ากับเด็กๆได้ดีเลยนะครับเหมาะกับครอบครัวอีกทั้งยังเหมาะกับครอบครัวที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วด้วยพวกมันจะเป็นสมาชิกใหม่ของครอบครัวเพราะมีความปรับตัวได้ดีเนาะแล้วพวกมันเนี่ยชอบเรียกร้องความสนใจจากเด็กๆมันก็คือมันชอบเด็กๆมากๆนั่นแหละจะพยายามเข้าไปเล่นไปคลอเคลียตลอดเวลาและจะไม่แสดงพฤติกรรมก้าวร้าวทำร้ายเด็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะนิสัยของเจ้าแมวสกอตติชโฟลด์นะ ที่เห็นได้ชัดมัน ถ้าในตอนถัดไปเนี่ยเราจะพูดถึง British Shorthair มันจะลักษณะนิสัยใกล้เคียงกันเลยนะทุกคน ต่อมานะครับผมสำหรับการดูแลสายพันธุ์สกอตติชโฟลด์นี้นะไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายมากนะครับเป็นแมวที่ออกกำลังกายปานกลางพวกมันเนี่ยจะชอบที่จะเล่นกับเจ้าของจะได้อยู่ใกล้ๆเจ้าของกิจกรรมที่ช่วยกระตุ้นแมวเนาะเช่นการเล่นปาบอลการช่วยให้แมวได้ใช้พลังงานบ้างนะครับก็คือการวิ่งกับเขานิดนึงแล้วก็อะไรก็ได้ที่พัฒนาสมองไปด้วยอย่างแมวผมเจ้าอลันมันคาบบอลเก่งมากเวลาที่ผมปาบอลไปเนาะมันสามารถกระโดดงับได้เลยมันเก่งมากแล้วมันก็ชอบเล่นมากๆด้วยขนาดอายุ2ขวบกว่าแล้วก็ยังติดเล่นอยู่เลย สำหรับการให้อาหารนะก็ปริมาณแคลอรี่ที่แนะนำต่อวันนะครับอยู่ที่ 60-80 กิโลแคลอรี่ต่อน้ำหนักตัวนะครับ หากให้มากจนเกินไปอาจเสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้แมวทุกสายพันธุ์แหละถ้าเราให้เยอะเกินไปมันก็อ้วนเป็นโรคอ้วนได้นะครับยังไงก็ระวังเรื่องนี้ด้วยนะ ขนของแมวสกอตติชโฟลด์นะครับเป็นแบบสั้นเนี่ยจะอุยแน่นและนุ่ม ส่วนแมวสกอตติชโฟลด์ที่มีขนยาวเนี่ยจะมียาวปานกลางด้วยนะแล้วก็ยาวมากๆขนยาวเนี่ยเขามีขนที่ปลายเท้าปลายหางและปลายหูอีกด้วยนะแยกย่อยไปอีกเยอะมากเลย และมักมีขนบริเวณรอบคอหนาอีกด้วยสีของแมวเนี่ยเป็น พันธุ์สกอตติชโฟลด์เนี่ยมีหลากหลายอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับมีทั้ง สีเทา สีส้ม สีน้ำตาล สีหลายสีเลยนะครับ ส่วนสีตาของน้องนะครับ ก็จะมีหลายสีเหมือนกัน อย่างแมวผมเองจะเป็นสีเขียวนะครับ ก็สวยดีนะครับ สีเขียวมรกตเลย มาเข้าที่ประเด็นอีกประเด็นหนึ่ง ก็คือเรื่องโรคประจำสายพันธุ์นะครับ แมวสกอตติชโฟลด์เป็นแมวที่มันเป็นยีนด้อยเนาะ เรียกได้ว่าหูพับเนี่ยมันเป็นยีนด้อย มันเลยทำให้แมวเนี่ยค่อนข้างมีโรคประจำสายพันธุ์เยอะหนึ่งเลยนะครับ โรคผิวหนัง การติดเชื้อที่หูนะครับผมก็ต้องระวังเพราะว่าต้องหมั่นเช็ดหูให้เขานะ เพราะว่าแมวหูพับเนี่ยเชื้อโรคมันจะเข้าไปง่าย แล้วก็ออกยากมันพับอะเนาะ มันจะอับชื้นอะไรอย่างเงี้ยก็หมั่นเช็ดหูให้เขาด้วยนะทุกคน ต่อมานะครับโรคระบบประสาทนะครับโรควิตกกังวลต่อการแยกจาก หรือเกิดจากบาดแผลทางใจ โรคระบบหมุนเวียนโลหิตและหัวใจนะครับโรคกล้ามเนื้อหัวใจผิดปกติโรคกล้ามเนื้อหัวใจเสื่อม ข้อนี้นะครับต้องระวังเพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นแมวสกอตติชโฟลด์เนี่ยเป็นโรคหัวใจง่ายมากเลยนะ อย่างแมวตัวเก่าตัวหนึ่งของผมชื่อน้องยูจินก็มีความปกติทางด้านหัวใจเหมือนกันนะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ รับยังไงก็เลือกฟาร์มที่ดีมีมาตรฐานนะทุกคน ต่อมานะครับ โรคระบบโครงกระดูกข้อต่อและโครงสร้าง โรคทางพันธุกรรมเดี่ยวกับการเจริญผิดปกติของกระดูกนะครับ โรคระบบทางเดินอาหารและตับ ภาวะหลอดเลือดดำเนี่ยที่ตับจะเข้าสู่ระบบหมุนเวียนเลือดนะครับ ก็คือมันเหมือนเลือดเส้นเลือดดำเนี่ยเข้าไปตีกับเส้นเลือดแดงนะครับ ต่อมานะครับโรคระบบทางเดินปัสสาวะและไต แล้วก็สุดท้ายนะครับโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินปัสสาวะและไตนะครับ ก็คือโรคทางเดินปัสสาวะส่วนล่างของแมว อันนี้ต้องระวังนะเป็นเรียกได้ว่าเป็นแมวสายพันธุ์หนึ่งที่โรคค่อนข้างเยอะเลยนะครับ6-7 โรคเลยนะทุกคนก็ระวังนะครับ มันเลือกสรรฟาร์มที่ดีเนาะอย่างที่บอกไปตอนแรกเลย จะได้สายพันธุ์ที่ดีกับเรา แล้วก็เหมาะสมกับราคาที่เราจ่ายเพื่อน้องมานะครับโอเคครับผมก็ประมาณเท่านี้สำหรับข้อมูลของน้องแมวสกอตติชโฟลด์นะครับผมส่วนใครที่ต้องการเลี้ยงแมวตอนนี้แล้วก็เราก็แนะนำให้หาแมวฟาร์มที่มีคุณภาพนะครับ หรือว่าจากเจ้าของที่มีคุณภาพมันเข้าไปศึกษาพ่อแม่แมวก่อนนะ ว่าพ่อแม่แมวเนี่ยมีลักษณะนิสัยอย่างไร เป็นไปตามที่เราต้องการหรือเปล่า หูพับขนาดไหน หูดีดหรือเปล่า เอาจริงๆ ถ้าหูดีดเนี่ยเราก็ไม่แนะนำให้มาแพร่พันธุ์มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราจะได้พันธุ์ที่มัน เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะเราไม่ควรผสมกันมั่วนะทุกคนก็หมั่นเลือกฟาร์มที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เตรียมเงินให้พร้อมนะครับ เพราะว่าแมวโรคค่อนข้างเยอะเลย เตรียมเงินเตรียมใจ หาหมอฉีดวัคซีนให้ครบถ้วน นะครับ แล้วก็พาน้องไปตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับทุกคน ยังไงก็แนะนำนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ในตอนที่ 1 นี้นะครับ เราก็มาได้พูดคุยถึงประวัติความเป็นมา แล้วก็เรื่องราวน่ารักของเจ้าเหมียวสกอตติชโฟลด์นะครับ ที่เป็นเจ้าแมวนกฮูกนะครับ ก็พอสมควรแล้วเนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็ทุกคนจะเข้ามาฟังกันบ้างนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับการทำพอดแคสต์ในทุกอาทิตย์นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยแล้วติดตามในตอนต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับ ก็มาพูดคุยกันต่อไปนะ ทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ